สวัสดีจ้า
ใส่บักเขือหลายๆอ่ะ
มื้อนี้ก็สิมาขัวหนูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่มีบักแข้งเนาะ
หนูโตบักใหญ่หนึ่งหนูนา เด้โตบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งเนื้อเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งจ้ะ เนื้อแดงจึ่งครึ่งเลย หนูนาบ้านเฮานี่เด้อค่ะหนูนาบ้านเฮาเด้อค่ะบ่แม่นหนูเลี้ยงนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นหนูนาบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ นี่สับโอ้ยตัวเดียวเบิ่งเต็มเขียงเลยตัวใหญ่แฮง นี่เด้อค่ะ เอามา
ผัดกะเพรา
อ๋อเอามาผัดกะเพราเด้อค่ะหนูนานะคะนี่ หนูนาบ้านเฮานี่ล่ะจ้า แล้วพี่น้องก็มาตำเครื่องเด้อค่ะพี่น้อง ตำเครื่องสิไปใส่ขัวหนู ก็มีกระเทียม มีพริก แล้วก็มีสิไคร้ หรือตะไคร้บ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้องตำให้เข้ากัน แล้วก็ใส่อันน้ำจักหน่อย ใส่ขมิ้นใส่ขมิ้นจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง กำลังหอมอ่อยๆเด้อค่ะพี่น้องตำ ตำให้แหลกๆจักหน่อย ใส่หอมนำ หัวหอม ตำให้แหลกๆเด้อค่ะพี่น้องตำแหลกๆเลย ใส่หอมนำเด้อค่ะใส่หอมนำ นี่หอม ค่ะพี่น้อง คั่วให้ไฟอ่อนๆเด้อค่ะอันนี้ คั่วไฟอ่อนๆ คนคนไปเรื่อยๆคั่วไฟอ่อนๆค่ะ ที่ลงไปคั่วก็จะมีพวกเครื่องที่ตำไว้แล้วก็ใส่ใบมะกรูด คั่วไฟอ่อนๆ
อุ้ย ตัวบ้าว่าโอ้ย อะไรตัวต่อเป็นบ้ากันเลยแล้วมันจะยิงเลย
โอ้ยสีงามแฮงเด้อพี่น้อง เบิ่ง
เก็บของเก็บของอยู่
ผัดหนูเด้อค่ะผัดกะเพราหนูนาบ้านเฮานี่ล่ะผัดกะเพราหนูนาบ้านเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ
ผมว่าเจ้าห้องลงเลย ห้อย
คั่วไฟอ่อนๆค่ะโอ้ย
นี่ห้อยลง
หอมกลุ่มทีบเลยค่ะพี่น้องเด้อ
นี่
อืมพี่น้องใส่บักเขือลงไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อืม
จะมีพริกหยวกใส่พริกหยวกนี่ย่างคักเลย
อืมแต่ว่าบ่มีพริกหยวกเด้อค่ะเฮ็ดอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮ็ดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้แต่ว่ากินแบบสุดยอดเด้อค่ะพี่น้องกินหอมแห้ง หอมไปฮอด สามกิโลห้ากิโลพุ่นละหอมแห้ง น้ำลายแตก สูตรภัตตาคารมาเองเลยค่ะแบบนี้แล้วค่ะ โอ้ยสุดยอดแห้งสุดยอด จ้าพี่น้องก็เป็นขั้นตอนเอใส่กะเพราเด้อค่ะพี่น้อง
ก็ใบยี่หร่า
กับใบยี่หร่าเด้อค่ะพี่น้องใบยี่หร่านำ
แล้วมันเขากัน
กะเพรานำ อืม นี่ค่ะน้ำมัน โอ้ยสีสันน่ากินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คนน่ะ อืม
เอาลองกินกันก่อน
อืม
กินเด้อค่ะพี่น้องอืม เข้าเครื่อง
ขึ้นมือ ขึ้นมือ
คักคัก
เอ้ยสุดยอดสุดยอดแซ่บ
เอาเลยบ่
เอาเลยพอแล้ว
อืมแซ่บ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 
น้ำลายแตกจวดๆเลย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอดเด้อค่ะผัดหนูนาบ้านเฮาเด้อค่ะผัดกินแบบตามภาษาบ้านนอกบ้านนาอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกันจ้ะมาแซ่บนำกัน